วันนี้ที่จะมาพูดให้ฟังก็จะเป็นเรื่องของการจัดประมูลงานก่อสร้าง ซึ่ง เป็นงานส่วนที่อยู่ใน ช่วง pre-construction นะครับ ถ้าเกิดโดยภาพรวมงานของ PPS เราที่เราเข้าไปดูแลก็คือช่วงก่อนการก่อสร้างระหว่างก่อสร้างและหลังก่อสร้างนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ช่วงก่อนการก่อสร้าง นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับหลักๆที่เราจะคุยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ จัดเตรียมเอกสารในเรื่องของการจ้างนะครับ การบริหารจัดการประมูลงานก่อสร้างการประเมิน แล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของผลการประกวดราคาหรือการประมูลนะครับ อันสุดท้ายคือเป็นเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆ หลังจากที่ได้ประกวดราคาแล้วเสร็จ แล้วก็อาจจะมีเคสศึกษานิดหน่อยนะครับ อาจจะมีสักเรื่องหนึ่งให้กับเอาไปคิดกันนะครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนซึ่งเดี๋ยวคุณนพรัตน์เขามาเติมในช่วงหลังโดยเฉพาะเรื่องเคสนะครับ วันนี้นะครับจริงๆแล้วพูดถึงในส่วนของการประมูลงานก่อสร้างสิ่งที่เราต้องการจะให้ ทำความเข้าใจก็คือว่าวัตถุประสงค์ของมันนะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้ทุกคนได้รู้นะครับเข้าใจถึงวิธีการรายละเอียดในการจัดเตรียมเอกสาร และก็วิธีการวิเคราะห์การเสนอราคานะครับ ในส่วนของการประมูลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้างสถาปัตย์ระบบโยธาต่างๆหรือว่างานระบบนะ กระบวนการทั้งหมดนะครับของการประกวดราคานะครับ ก็โดยรวมๆแล้วก็จำไว้ 8 ขั้นตอนนะครับ 8 ขั้นตอนก็คือ กลุ่มแรกจะเป็นแถวบนนะครับ เป็นช่วง เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการก่อนที่จะเป็นการยื่นการเสนอราคา ช่วงหลังก็คือ 4 part หลังนี่จะเป็นเรื่องของหลังจากที่ยื่นเสนอราคาแล้วนะครับ จริงๆแล้ว4ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการประกาศเชิญชวนนะครับ รับเอกสารการจ้างนะครับ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการชี้แจงสถานที่ดูสถานที่นะครับ แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับ ทั้งแบบสเปคต่างๆ แล้วก็ตอบข้อซักถามที่ ผู้รับเหมาได้มีคำถามถามมานะครับ ส่วนขั้นตอนที่หลังจากยื่นประกวดราคาแล้วก็จะมีประมาณ 4 ขั้นตอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการยื่นซองเสนอราคานะครับ เราก็จะเอามาทำการวิเคราะห์ นะครับ หลังจากวิเคราะห์แล้วเราก็จะได้เป้าหมายในการเจรจาต่อรองกับผู้รับเหมาแต่ละรายนะครับอันสุดท้ายก็คือหลังจากเจรจา ต่อรองเรียบร้อยแล้วเราก็จะออก LOI แล้วก็เตรียมทำสัญญากับผู้รับเหมาที่เราได้คัดเลือกไว้ นะครับหลักๆก็จะมี 8 ขั้นตอน นี้สิ่งที่เราต้องเตรียมอะไรบ้างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องในกิจกรรมในเรื่องของกระบวนการในช่วงประกวดราคาทั้งหมดนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องการจัดเตรียมเอกสารการจ้างนะครับเอกสารการจ้าง ปกติทั่วไปเวลาเราจะจ้างใครทำอะไร ที่แน่ๆต้องมี งานโครงการก็ต้องมีแบบมีสเปคอยู่แล้วนะครับแบบเราก็จะได้มาจากผู้ออกแบบนะครับสเปคก็มาจากผู้ออกแบบราคากลางถามว่าราคากลางเนี่ยมาจากไหนราคากลางก็เป็นไปได้3ส่วนนะครับ3ส่วนซึ่งเราก็คงต้องไปดูว่าอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของใคร นะครับบางโครงการเจ้าของโครงการอาจจะกำหนดไว้ว่าให้มี QS ให้มี QS ซึ่งตอนนี้ถ้าพูดถึง PPS ก็กำลังจะเตรียมฝ่ายนี้ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นการจ้างเจ้าของอาจจะจ้าง QS ข้างนอกเพราะฉะนั้นราคากลางที่เราจะเอามาใช้ในการเปรียบเทียบผู้รับเหมากับราคาที่ผู้รับเหมาเสนอมานะครับก็อาจจะมาได้จาก third party ข้างนอกซึ่งเจ้าของจ้างหรืออันที่2อาจจะมาจาก PPS เราเองนะครับ PPS เราเอง อันนี้ต้องไปดูเงื่อนไขนิดนึงนะครับว่าเราได้ตกลงไว้กับผู้รับจ้างไม่ใช่โทษครับกับผู้ว่าจ้างหมายถึง owner ไว้ว่าเราทำหน้าที่ที่จะ มีขอบเขตในของการคิดราคากลางหรือเปล่านะครับต้องไปดูสัญญาของ PPS นะครับ ถ้าเกิดว่า ในสัญญาของเรานะครับได้ระบุไว้ว่าเรามีหน้าที่ทำราคากลางด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีทีมงานทำส่วนนี้นะครับเพื่อเอามาเปรียบเทียบกับราคาผู้รับเหมานะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ซึ่งหรือบางโครงการอาจจะบอกว่าผู้ออกแบบจะต้องเป็นคนทำราคากลางให้ นะครับเราก็ต้องมีส่วนนี้นะครับ แต่บางทีนะบางโครงการที่อาจจะไม่ใหญ่มากนักบางทีเจ้าของก็อาจจะไม่ได้จ้างใครทำเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องวิเคราะห์ตามผลที่แต่ละรายเสนอมานะครับ กิจกรรมช่วงแรกเนี่ยนอกจากแบบสเปคราคากลางแล้วถามว่า มีอะไรที่ต้องเตรียม อีกชุดหนึ่งก็คือ TOR หรือเอกสารการจ้างซึ่งอันเนี้ยเราเป็นคนจัดเตรียม นะครับเราเป็นคนจัดเตรียมเดี๋ยว TOR เดี๋ยวคงไปดูกันว่า TOR ที่เราจะต้องจัดเตรียมเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ก็คือกิจกรรมอันหนึ่งที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมอันที่สองเรื่องของการชี้แจงสถานที่แบบและสเปคนะครับแล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆสิ่งที่เราเข้าไปทำนะครับสิ่งที่เราทำก็คือไปบริหารจัดการเรื่องนี้แหละ นะครับ เมื่อมีข้อสงสัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับแบบหรือสเปคนะครับเราก็จะเป็นตัวกลางในการถาม ผู้รับเหมาถามผ่านมาเราก็ถามส่งต่อไปให้ที่ผู้ออกแบบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนพึงดูตรงนี้นิดหนึ่ง เวลาผู้รับเหมาถามมาเนี่ยนอกจากผู้รับเหมาถามแล้วเนี่ยในกิจกรรมที่เราเข้าไปดูแลตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่รอนั่งรอแต่ว่าให้ผู้รับเหมาถามมา แล้วเราก็ส่งต่อไปให้ผู้ออกแบบให้ผู้ออกแบบตอบมานะครับอยากให้ทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเข้าไปดูด้วยนะครับว่า ในแบบในสเปคหรือว่าแม้กระทั่งใน TOR ในขั้นตอนแรกที่เราเป็นคนจัดเตรียมเนี่ย มันมีข้ออะไรที่เป็นข้อขัดแย้งข้อสงสัยหรือว่าไม่ชัดเจนนะครับในตรงนั้นในเอกสารเหล่านั้นหรือเปล่านะครับเพื่อถามว่าเพื่ออะไร ยิ่งเราเคลียร์รายละเอียดที่อยู่ในเอกสารเหล่านี้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย สิ่งที่ตามมาตอนช่วงหลังหลังจากที่ได้ผู้รับเหมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่แรกนะครับคุณประสงค์บอกแล้วว่าเราทำอะไรควรทำให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับ ถ้า เคลียร์ข้อขัดแย้งทั้งหมดได้มากเท่าไหร่ ปัญหาที่คุณจะพบตอนที่ก่อสร้างก็จะน้อยลงมากเท่านั้น นะครับ ผมคาดว่าคงไม่สามารถเคลียร์ได้หมดทุกปัญหานะครับแต่ถ้าเราดูเราก็จะ ลดปัญหาได้นะครับลดปัญหาได้ นะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยดูกันนะครับที่ผ่านมานะครับ ทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังค่อนข้างเยอะนะครับในหลายๆส่วน เดี๋ยวคงไปดูกันว่า เดี๋ยวคงมีการยกตัวอย่างกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดข้อขัดแย้งแล้วไปเป็นปัญหาตอนหลังในช่วงระหว่างก่อสร้าง มีลักษณะผมอาจจะยกสักเคส2เคสให้ฟังนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเข้าไปร่วมในช่วงของ การชี้แจงแล้วก็ชี้แจงสถานที่นะครับแล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆหลังจากผู้รับเหมายื่นแล้วสิ่งที่เราต้องการอันต่อไปก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ผลการประกวดราคานะครับอันนี้หน้าที่เราโดยตรงเลยนะครับที่จะต้องไปดูว่าผู้รับเหมาแต่ละรายเสนออะไรมาบ้างมีรายละเอียดอะไรรายละเอียดทางเทคนิคเป็นยังไงราคาที่เสนอมาเป็นยังไงนะครับมีเรียกว่ามีข้อเสนอเพิ่มเติมอย่างไรนะครับซึ่งแตกต่างไปจากซึ่งแต่ละรายอาจจะเสนอมาไม่เหมือนกันนะครับ หรือบางรายอาจจะเสนอข้อเสนอเผื่อเลือกนะครับพิเศษขึ้นมานะอันนี้ ในส่วนนี้เราก็จะ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดของผู้รับเหมาแต่ละรายเพื่อเลือก สิ่งที่ดีที่สุดหมายถึงว่าเลือกรายที่ เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้รับเหมาในโครงการนั้น สุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดทำ LOI นะครับ แล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆ รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้รับจ้างกับผู้ว่าจ้างได้ลงนามสัญญากันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันไปเป็นเรื่องๆไปนะครับ ของเรื่องของการประกวดราคา ชุดแรกนะครับ เอกสารการจ้างหรือว่า TOR จริงๆแล้วก็คือเอกสารที่กำหนดขอบเขตภารกิจนะครับ ที่ผู้ว่าจ้างตกลงให้ผู้รับจ้างดำเนินการรวมถึงหลักเกณฑ์นะครับ และวิธีการคัดเลือกผู้รับจ้าง ก็ หลักมีอยู่แค่ว่า เราต้องการให้ผู้รับเหมาทำอะไร นะครับ เราก็เขียนลงไปให้ถูกต้องครบถ้วน นะครับ เราต้องการให้ผู้รับเหมาสร้างอาคารขึ้นมาหลังหนึ่งนะครับ อาจจะ 10 ชั้น 15 ชั้น เราก็ทำเขียนลงไปว่าเราจะให้เขาสร้างอย่างไร ก็คือสร้างตามแบบ สร้างตามสเปค แล้วเงื่อนไขอื่นๆที่เราต้องการให้เขาทำ ต้องการให้เขาทำอะไร เช่นทำ protection นะครับ ทำ protection เรื่องของการ รักษา environment ต่างๆนะครับ ต้องการให้เขาทำอะไร ก็เขียนไป นะครับ เขียนให้ครบนะครับ ให้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ เราบอกว่า จะให้เขาทำแล้วเราบอกว่าจะเบิกจ่ายเงินอย่างไร เราก็ต้องเขียนไป เราจะมีเงินล่วงหน้าให้เขาไหม นะครับ มีเงินล่วงหน้าให้เท่าไหร่ หรือไม่มีเลย เราจะหักประกันผลงานเขาไหม หรือว่าไม่หัก ถ้าหักหักอย่างไรจะมีวิธีคิด วิธีหักอย่างไร สิ่งเหล่านี้ต้องถูกเขียนไปใน TOR ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เป็นการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันว่า เมื่อคุณเข้ามาทำงานแล้ว ผู้รับเหมาที่เข้ามาทำงานแล้ว ก็คือให้ปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้ ก็คือที่สิ่งที่เขียนไว้ใน TOR นั่นแหละ นะครับ อะไรที่เรา มีความประสงค์จะให้ทำต้องเขียนไว้ ถ้าเราไม่ได้เขียนไปเนี่ย แล้ว เมื่อเริ่มงานแล้วเราเข้าไป บอกให้เขาทำ ถามว่าถ้าเขาทำแล้วเขาเกิดค่าใช้จ่ายเขาคิดว่าเขาจะทำไหม ในฐานะผู้รับเหมาเขาก็คงถ้าปฏิเสธได้เขาก็คงไม่ทำแล้ว เพราะเขาบอกว่าเอ้ยก็คุณไม่ได้บอกผมนี่ว่าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของวิธีการส่งเอกสารนะครับ ว่าเอกสารเสนอราคาจะต้อง ส่งอะไรบ้างนะครับ BOQ นะครับ blank form จะต้องกรอกไปยังไงนะครับ มีเงื่อนไขอย่างไรในการกรอกราคานะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่กำหนดนะครับ ลงไปใน TOR หรือเอกสารการจ้าง ซึ่งก็จะรวมอยู่ในส่วนนี้ ในภาพรวมนะครับ ก็คือจะสรุปออกมาได้ว่าสิ่งที่ จะต้องบอกในเอกสารการจ้างก็คือขอบเขตงานที่จะจ้างนะครับ ขอบเขตงานที่จะจ้างก็คือทำตามแบบและสเปคนะครับ อันที่สองคือเงื่อนไขในการทำงาน เงื่อนไขในการทำงานส่วนใหญ่จะถูกกำหนดไว้ใน general spec ซึ่งเป็นสเปคที่ผู้ออกแบบเขาออกแบบมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราคงต้องไปทวนนิดนึงโดยเฉพาะเรื่อง general spec เพื่อเปรียบเทียบดูว่าสิ่งที่ผู้ออกแบบเขาได้กำหนดไว้เนี่ยมันครอบคลุมสิ่งที่เราคิดว่าต้องการหรือยังนะครับ แล้วตรงกับความต้องการของเจ้าของหรือยัง ตรงกับ สถานที่หรือไซต์งานที่เรากำลังจะเข้าไปทำหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่ผมบอกว่าส่วนใหญ่ general spec ของผู้ออกแบบนะครับ general spec ของผู้ออกแบบก็จะเป็น general spec ที่ก๊อกๆกันมาในหลายๆโครงการ บางทีผมยังเคยเจอบางครั้งชื่อโครงการยังไม่ทันเปลี่ยนเลย สเปคของผู้ออกแบบว่าโครงการ A แต่ว่า <laughs> โครงการโรงพยาบาลพระราม 8 แต่สเปคที่ส่งมาให้ยังเป็นของโรงพยาบาลสมิติเวชอะไรสักอันหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับนั้นเนี่ยทวนสักนิดหนึ่งนะครับ general spec ว่าตรงหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ตรงนะครับ ก็คงต้องมีการปรับเพิ่มชี้แจงถามตอบนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนส่วนนี้ วิธีเสนอราคาและเงื่อนไขการเสนอราคานะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว และอันสุดท้ายก็คือสัญญานะครับ และวิธีการตัดสินนะครับ เราก็ต้องกำหนดลงไปด้วยว่าในการตัดสินคัดเลือกเราจะพิจารณาจากอะไรนะครับ สิ่งที่ ต้องเตรียมอยู่ใน TOR ทั้งหมดนะครับ โดยสรุปนะครับ ก็ PM ต้องเตรียมอะไรนะครับ Designer ต้องเตรียมอะไรนะครับ QS หรือว่า อาจจะเป็น PPS หรืออาจจะเป็นผู้ออกแบบก็แล้วแต่นะครับ เรื่องปริมาณนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมทั้งหมด TOR นะครับ ที่สำคัญคือผมอยากรู้ว่าเรื่องนี้นะครับ ขอบเขตงานต้องชัดเจนครบถ้วนถูกต้องตามความต้องการของ ผู้ว่าจ้าง แบบและรายการครบถ้วนหรือไม่เงื่อนไขตรงความต้องการหรือยัง เคยเจอหลายหลายกรณีนะครับ อาจจะเป็นทั้งงานระบบนะครับ หรือว่า งานโครงสร้างสถาปัตย์ก็ตามอย่าง งานระบบเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น PABX นะครับ PABX เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าในแบบผู้ออกแบบก็มักจะบอกไว้ว่าเป็น not include นะครับ not include ไม่รวมในแบบ นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้น ก็ผู้รับเหมาเวลาเสนอเขาก็จะไม่เสนอมาในส่วนนี้ถามว่าท้ายสุดเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อถึงเวลาก่อสร้างแล้วเนี่ยเขาก็จะ ถ้าเราบอกว่าให้เขาทำ เราไม่จัดซื้อนะครับ ให้เขาทำมันก็เป็นงานเพิ่มถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรากำหนดไว้ใน ในช่วงของการประกวดราคา นะครับ ถามว่า ถ้าเราตรวจแบบพบเราพบว่ามันไม่ได้รวม ถ้าเราไปรวมสักตอนนี้ ตั้งแต่ตอนประกวดราคา นะถามว่าเอ้ยบางคนเขาบอกว่าเอ้ย จะซื้อ PBX ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าอินเท่าไหร่จะเอากี่คู่สายเข้ามาจะออกเพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดสเปคไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะกำหนดสเปคของ PBX เป็นอย่างไร นะครับ เป็นอย่างไรถามว่าเป็นอย่างไรก็ไม่เป็นไรก็กำหนดไปก่อนนะครับกำหนดประเมินไปก่อนว่ามันควรจะกี่คู่สายยังไง แล้วก็เลือกรุ่นขึ้นมาก่อน ถามว่าได้ไหม ได้นะครับ ได้ก็ให้ผู้ออกแบบช่วยกำหนดมาให้ก่อน แล้วก็คิดราคาไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนท้ายเนี่ยถามว่างานเพิ่มลดจะเกิดขึ้นไหมก็อาจจะเกิด แต่ว่าเกิดเป็นแค่งานเปลี่ยนแปลง แทนที่จะทั้งชุด ล้านหนึ่งก็อาจจะเหลืองานเปลี่ยนแปลงอาจจะแค่แสนสองแสนหรืออาจจะเป็นงานลดก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของ budget ก็จะลดน้อยลง คุณลองคิดดูนะว่าสมมติว่าถ้าเราทำโครงการก่อสร้างเนี่ย300 ล้าน PBX ตัวหนึ่ง100 ล้านเออโทษครับ PBX ตัวหนึ่งสมมติล้านหนึ่งก็เป็น300 1 ล้าน เวลาต่อรองราคาจริงๆ ถามว่า ไอ้ร้อยไอ้1 ล้านตรงเนี้ยมีนัยยะไหมเผลอๆคุณอาจจะได้ไม่ว่าคุณจะมี PADX ตัวนี้หรือไม่มีก็ตาม คุณก็ได้ตัวเลขอาจจะได้ตัวเลขมา300 ล้านก็ได้